ครับ เดี๋ยวเราเอาเงินหนึ่งพันนี่ไปแต่งรถดีกว่าทุกคน เออเพราะว่า ไอ แปด ไอ แปด นี่มันไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนสีได้ป่ะนะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผม evil
เดี๋ยวลองดูนะ
City วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ต้องการโดนัทจาก Foxtel Studio อ่าไปเดี๋ยวเราไปเอาโดนัท
จีที เอ
กันนะครับผม
Liberty City Story วันนี้เราจะมาป่วนเมือง
เอารถ ไอ แปด ของเรานี่แหละนะไปทำมาหากินบ้างนะครับ
แล้วก็มาเตรียมพร้อมเลย
ไปที่ Foxtel Studio นะครับผม
การป่วนเมืองกันนะ
อ่าอยู่ฝั่งนี้นะฮะไปไปคันนี้ drift ได้ปะวะ
ขอไปซื้อของอะไรบ้าง
ไม่แน่ใจนะว่าคันนี้
คน
drift ได้ไหมแต่บอกว่า
โอ้โห ออก
โอเค
สวทโทรมา
รถครับนี่
แป๊บนึงเสียเทา
อ่าแล้วก็
ถึงเวลาป่วนเมืองแล้วทุกคน
ถ้า ไอ แปด เปลี่ยนสีได้นี่ผม
รถรถรถอินเดียอินเดีย
I really am sorry about this.
อินเดีย
Be proud to drive. There's a cooler for beers, plus a beautiful T V right on the dashboard so you don't miss the game.
อินเดีย มาอินเดีย
Now I can watch porn while I'm driving.
ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ ทำจี
Masturbate on the commute to work.
ที เอ San Andreas ป่วน เมืองเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่
And there's an air horn with a pull chain so other cars know you're coming.
ค่อยว่าง
The Maibatsu Womb. You may be married, but you're still a man.
ไปเรื่อง ราวแต่งแล้วทุกคนนะเอาไปเปลี่ยนล้อดีกว่าไหมเปลี่ยนให้ล้อมันใหญ่ขึ้นนะฮะ
Honestly.
I got all your home defense.
เออน่าจะเฟี้ยวฟ้าวดีนะ
ยูอาร์ก็ออกเป็นเพนส์นี่
เอาประตูพัง
เดี๋ยวขอซื้อปืน เรามีตังค์เยอะเหมือนกัน
เดี๋ยว ผมต้องไปแค่ไหนวะเนี่ยประตูเปิดเลยทุกคนรถพังครับรถพังแต่ลองดิฟดิฟได้ไหมอ๋อพอดิฟได้อยู่นะครับแต่ไม่ไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะฮะโอเคโอเคไป
ได้ได้ ซื้อระเบิดมา
โอ้โอ้โอ้
ปืน แล้วก็เกาะไปละ
รถดูไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่เลยว่ะ
เดี๋ยวขอไปเซฟอีกรอบเผื่อเผื่อมันไปเอ้ย
ถ้าพันสองว่าจะขับแรงกว่านี้
ขอรถนี้หน่อย ออกมา
อ่าเดี๋ยวเราเบรกครับผม
จะเอาไปไว้ในบ้านของฉัน ออกมาออกมาให้หมด
ถ้าเข้าที่กระหลัดครับไหนเปลี่ยนสีได้ไหม
ออกมาให้หมดไม่ให้ใครเข้า
เปลี่ยนสีไม่ได้นะฮะเสียดายมากเลยนะแต่ว่าซ่อมรถได้อยู่นะฮะมีเงินสามร้อยนะครับผมแล้วก็เอาล้อใหญ่หน่อยไหม
ไอ้บ้าตามมาสิ เดี๋ยวขอไป เอารถ เข้าอันนี้ก่อนเข้าอู่ก่อน
เออล้อใหญ่ไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันตามมาทันแล้ว
ล้ออย่างใหญ่ฮะสองร้อยห้าสิบนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนี้มันก็จะเอารถคืน
ล้อใหญ่นิดแล้วกัน
เพราะว่ารถเราจะหายไป
อ่าโอเคสองร้อยห้าสิบนะครับผม modify เนาะ modify ว่ามันโดนัทอยู่แล้วนะฮะ
แต่มันก็จำเลขทะเบียนได้เพราะว่ามันชื่อ L C S
นี่เป็นไงทุกคน
ทะเบียนมันไม่ใช่สิ L C
นะ ไอแปดเราล้อโคตรเทพเลยนะครับผมจังหวะนี้
แปดหนึ่ง ห้าสาม
ไหนขอดูทีถ่ายรูปก่อนอ่าถ่ายรูปสักหนึ่งแจ๊ะนะครับผมมา
เหมียวไม่สวย
ยอดเลยครับ ไอ แปด เราฮะเป็น ไอ แปด เวอร์ชันแบบเวอร์ชัน modify แล้วนะครับแต่เราไปซิ่งดูดิเราไปซิ่งดูดิ
เออแบบนี้ก็ได้วะ แต่มันมันเป็น แบบเดิมอ่ะเดี๋ยว
โอเคจัดไปครับผม
คนเข้ามาตาม
บอกเลยว่าแรงแรงกว่าเดิมนะเพราะว่ารถรถรถมันล้อใหญ่ครับมันเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมนะอุ้ยอุ้ยทุกคนสองร้อยกว่า
ล่าหาปี สีเขียวสีเขียว แต่มันไม่สวยอ่ะ
ขับไปเล่นไปสองร้อยห้าสิบนะครับผม
ขอใหม่ ที
อุ้ยแล้วอุ้ยกระจกแตกเลย เพิ่งออกมาแป๊บเดียว
ซึ่งภารกิจเราก็จะค่อยเคลียร์ที่หลัง
กระจกแตกไปแล้ว อ๋อ
เออ แบบนี้สีดีสีแดง
อ๋อ อ๋อแรงมากแรงมาก
ผมชอบเรด
นี่สตาร์ทหมดก่อน
ผมชอบสีแดง
สตาร์ทหมดก่อนทุกคนโอ้โหเดี๋ยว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 เบรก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  เอารถมาซ่อมแป๊บนึงรถมาซ่อมแป๊บนึง โอเค repair ครับ อ่า repair เสร็จแล้วก็ ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาทำเล่นไป เอ่อตอนนี้เราเล่นเป็นลิชชี่อยู่นะครับผม แล้วเหมือนผมจะ
เซฟก่อน
จะไม่มีที่จอดรถด้วยนะบ้านลิชชี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยแล้ว
เหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะไม่มีที่เท่าที่จำได้นะเดี๋ยวลอง
มิสเตอร์ลีโอนี่
เดี๋ยวลองกลับไปบ้านลิชชี่ดิ
มันคือยังไง
บ้านลิชชี่อยู่แถวๆสถานีตำรวจนี่แหละ โอ้ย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 โอ้โห
เราก็จะมาดูเมือง Liberty City
เพิ่งซ่อมรถมา ประตูหายอีกแล้ว โอ้ยรถคันนี้มันทำไมวิ่งไม่ดีขนาดนี้เลยวะเนี่ย
ซึ่งเราก็เล่น เล่นจบใน TikTok ไปแล้วนะคน เราไลฟ์ TikTok
ไปดูบ้านลิชชี่ก่อนว่าบ้านลิชชี่มี
น้องสาวไปไหน ไปไหนจ๊ะ
ที่จอดรถหรือเปล่า
ไปไหนจ๊ะ
จะได้ save รถไว้นะครับแล้วรถผม
ไปไหนจ๊ะ
โอ้โหรถผม รถผม
เลือดอาบ
ผมจะพังแล้วทุกคน โอ้ยรถอะไรวะเนี่ยขับยากมากเลย
ไปไหนจ๊ะ
ตูดมันโดดตูดมันโดดมากเลยฮะ
ทำอาชีพไหม
โอเค
ทำอาชีพขี่แท็กซี่
รถเราอยู่นี่นะฮะ โอเคเราเราเข้าลงรถไม่ได้
ขับแท็กซี่ดีกว่า
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ขับแท็กซี่อ่ะ
อ่าเอาเอาเอามาจอดไปที่นี้นะแล้วก็ save ก่อน นี่ ทำการ save เกมเรียบร้อยนะฮะ
มีอะไรให้ใช้ใช้บ้างครับมา
เราก็จะมีรถ
ขึ้นมาคุณผู้หญิง ไปไหนไป Liberty
เป็นรถที่แบบว่า นะ
เรา
ล้ออย่างใหญ่เลยนะโอ้โหแหย่มากแหย่มาก
อ่านไม่ออก
เฮ้ยพี่พี่ผมขอยืมเฮ้ยอ่าบ้านใครไม่รู้นะฮะขอยืมรถหน่อยแล้วกัน
รถมันก็ใหญ่เกิน
ขอยืมรถหน่อย อ่ามัสแตง
โอ้ย
จี ที ห้าร้อยนะฮะ
คนใน
อันนี้ค่อนข้างแรงสมควรนะครับผม
ก็อย่างว่าแหละคนในเมืองนี้ขับรถไม่เป็น
ไปเดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อสักสองสาม quest นะฮะทุกคน
เออทำไมขนาดกูยังขับรถไม่เป็นเลย
หากินหน่อยคันนี้มีสตันด้วย
ขี้เกียจขับชนแม่ง
อ๋อนอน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 โอ้โห
ไปแล้ว
muscle car ครับผม
ก็เมือง Liberty City ก็คือเมือง Liberty City
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
อันนี้คอนฮาแลนด์ละไม่ใช่
โอ้
Liberty City ละ
ล้อหลังไปแล้ว
แต่มันก็ครอบคลุม Liberty City ก็คือ New York City
ล้อหลังเละไป แล้วทุกคน มาแรงเกินนะมาแรงเกิน
แต่เขาบอกว่าจี
โอเคไปทิ้งเลยมัดแตง
ทีเอ ไอ วีมันกลับหัวกลับหางยังไงไม่รู้
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ quest เขาให้ไปคุยกับใคร อ่าให้ไปคุยกับตาแม็กนะครับผม คุยกับตาแม็กต่อเลย
เดี๋ยว โอ๊ย
ต้องการ เอ เค สี่แปดจากบาร์ ต้องการปืน เอ เค นะโอ้โห รอบนี้เขาให้เราไปเอาปืนเลยว่ะทุกคน
ถ้าเราไปหา อาสกะคาเซนนี่
แต่ว่าปืนในที่นี้อยู่
มันจะแบบ
อยู่ที่บาร์นะครับผม
ยังไงดี
บาร์จะเป็นเขาเรียกอะไร
มาดูสิ
drink เนี่ยทุกคน
อาสกะคาเซนอยู่ไหนนะ
นะที่มันเขียนว่า drink เนี่ยแล้วมีขวดน้ำอยู่เนี่ยเห็นไหมอ่า
แล้วก็ไปกดมั่วอีก
free drink free drink อะไรเนี่ย นะนี่โอ้โหนี่ครับมาเอาปืน
กดมั่ว
เอ เค แล้วเอาปืน เอ เค มาอะไรที่นี่ ใช่ไหมพี่ เออปืน เอ เค นะมาอยู่ที่ร้าน นี้เนี่ยงงเลยนะ
เข้าไปในนี้
หาไป
กดไม่ได้
เราไม่ต้องสงสัยอะไรมากหรอกเขาให้เราทำอะไรเราก็ทำไปเถอะนะ
ไม่ใช่ ผิด
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปส่ง
ไปไปอพาร์ตเมนต์ของอาสุกะ
quest กันนะครับผม เอาไป
อาสุกะอยู่ไหมอยากไปหาอาสุกะ
ผมเอาปืนเอ เค มาให้แล้ว
ว่าแต่จี
โอเค
ที เอ ภาคภาคภาคที่
ต้องการปืน เอ เค สงสัยจะเอาไปทำ
หนึ่งภาคที่
ภารกิจปล้นธนาคารหรือเปล่า
ภาคเนี้ยมันเกิดก่อนปีพันเก้าร้อยอันนี้ปีพันเก้าร้อยเก้าแปด
เออเนาะ ต้องการ
กับปีพันกับปีสองพันหนึ่ง
ต้นไม้ครับจากฟาร์ม อ่าฟาร์มถ้าเขาเขียนว่าฟาร์มเฉยๆนะมันจะเป็นฟาร์มที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับผม
ก็แสดงว่า จี ที เอ Advance เกิดก่อน จี ที เอ Advance เกิดที่หลัง
ถ้าเป็น อ่าลิชฟาร์มจะอยู่ตรงนู้นนะอ่าต้นไม้
พี่
นี
ต้นอะไรวะเนี่ย
่
ได้พี่เอ้ยได้
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรเหมือนกันนะ
พี่นะ
แต่ก็เก็บเก็บไปเถอะนะคงไม่ใช่กัญชาหรอก ตำรวจก็คงไม่ตรวจหรอกตอนนี้นะเพราะว่ากัญชาถูกถูกกฎหมายอยู่นะตอนนี้ <laughs> โอเค
ทำรถแต่งเลย
ชนไอ้สัตว์
ได้อีกร้อยห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวฟาวจะจัดนะฮะคุณคาตาแม็กอีกแล้วนะครับผม ต้องการ มันฝรั่งจาก Banana Shop นะครับผมเป็นไฟ
บ๊อบบาร์เบอร์โดนเบอร์ตลอด
การเป็นไฟ
โดนเบอร์ตลอด
อ่าแล้วร้าน
เดี๋ยวเรามาหาอาสุกะ
แล้วเฟรนช์ฟรายไปอยู่อะไรร้าน Banana Shop วะ
อาสุกะอาสุกะอาสุกะ
<laughs> นี่ฮะมีเฟรนช์ฟรายอยู่ตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวนะ
แล้วก็มีเงินให้เก็บพี่พี่ไม่เก็บเงินผมเก็บนะ
เดี๋ยว มันมันมันคืออะไร มันคืออะไร
<laughs> ร้านขายกล้วยมีเฟรนช์ฟรายขายด้วยนะครับผมเออทำเป็นเล่นไป
บอยโทรศัพท์บอย
เดี๋ยวฟาวดีเดี๋ยวฟาวดี อ่าเราทำงานตอนนี้เราก็เก็บเงินมาได้เยอะนะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เอาไปซื้อของนะผมว่าน่าจะได้ประมาณสามพันแล้วนะครับ
มันคืออะไรมันเป็นน้ำแข็งเหรอ ช่วงนี้
ค่อนข้างได้เงินดีเลยนะครับผม
ฝนตกแล้วทำไมมันไม่ละลาย
เป็นวิธีหาเงินอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สนุกดีเหมือนกันนะทำ
โอ้งง ไปแล้ว
quest ไปเรื่อยๆนะครับ
คุยอะไรอีกเลย
อ๋อไม่ได้คุยครับ
อ่าที่กอเรียเบอร์เกอร์มีหน้าจอมีอยู่นะฮะ
คือคนเดียว
<laughs> เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่ามีความสุขนะ ทำงานแล้วก็มาวิ่งวิ่งเก็บของให้ทาง
ใช้มันคือการ
นะหน้าจอ
อันนี้
มา อ่าหน้าจอทอง
มันจะ
หน้าจอทองเอาไป เอาไปเป็นของขวัญให้แม่หรือเปล่าหรือว่าครั้งก่อน เคยมีคนชมว่าแกเอาไปให้แม่นะครับผม
นี่นะมันอ๋อกดผิด
เอาเป็นของขวัญปีใหม่หรือไงนี่แหละนะครับ
บ้าบอลจริงเลย
อ่าเดี๋ยวเราทำ quest ให้ให้ถึงสักหนึ่งพันแล้วกันนะครับผม อ่าต้องการแบตเตอรี่จากถ้ำอีกแล้วนะครับผมแล้วไปอยู่อะไรถ้ำวะนะแบตเตอรี่
เออ ใช่ไหม ก็
<laughs> โอเคเอาคันไหนไปดี
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
เอาคันนี้ไปไหม มัดแตงมัดแตง
บ๊ายบายสวัสดีครับ
อ่าเอามัดแตงไปแล้วกันมัดแตงรถใครก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีเจ้าของ
เดี๋ยวนี้ไปก่อน